ผู้ชมอีกหนึ่งเอกลักษณ์ครับของงานวันแม่แห่งชาติก็คือดอกมะลิ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงทางฝั่งจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ได้มีการพบปะกับนักเรียนโรงเรียนเทศบาล1โพสี มอบดอกมะลิแทนใจให้ลูกๆครับนำไปบอกรักแม่ในวันแม่แห่งชาติ 2568 ครับ ที่โรงเรียนเทศบาล1โพสีนายราชันสุนหัวครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และกนางนงรักสุนหัวนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดอุดรธานีครับเดินทางไปพบปะลูกๆ และก็นักเรียนโรงเรียนเทศบาล1โพสีเพื่อพบปะและก็นำดอกมะลิ สัญลักษณ์ของวันแม่ครับไปมอบให้กับเด็กๆนำไปบอกรักแม่ พร้อมกล่าวพบปะให้โอวาทและก็อวยพรให้เด็กๆ ทุกคน มีสุขภาพที่ดี มีความสุข ฝากเด็กๆ ให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ และก็เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อนนำนะครับ ตั้งใจเฮ็ดหน้าที่เรียนหนังสือเพื่อตอบแทนพระคุณพ่อแม่อย่างเต็มที่ครับ